บทนำ พลังอากาศยานของไทยในศตวรรษที่ 21 ในศตวรรษที่ 21 กองทัพอากาศไทยยังคงดำรงบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของชาติ ด้วยการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อรองรับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่งในหัวใจหลักของศักยภาพทางทหารไทยคือฝูงบินขับไล่ที่ทันสมัย นำโดย JAS-39 Gripen จากสวีเดน F-5 Super Tigris ที่ได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัย และ F-16 Fighting Falcon ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก บทความนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับคุณลักษณะ จุดแข็งและบทบาทของเครื่องบินแต่ละรุ่นในระบบป้องกันประเทศของไทย JAS-39 Gripen เทคโนโลยีชั้นนำจากสวีเดน JAS-39 Gripen คือเครื่องบินขับไล่แบบมัลติฟังก์ชันจากประเทศสวีเดน ผลิตโดยบริษัทซาบถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้หลากหลายรูปแบบ กองทัพอากาศไทยเริ่มประจำการ Gripen ตั้งแต่ปี 2554 โดยมีฐานปฏิบัติการที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี Gripen มาพร้อมกับระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และมีระบบการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือรบและศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ จุดเด่นอีกประการคือการบำรุงรักษาที่ง่ายและรวดเร็ว ทำให้ไทยสามารถปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพากำลังจากภายนอกมากนัก F5 Super Tigris ตำนานที่กลับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ F5E F Tiger II เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไทยใช้มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 2520 และแม้ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่า แต่โครงการอัปเกรดล่าสุดภายใต้ชื่อ Super Tigris ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของมันไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยการติดตั้งเรดาร์ใหม่แบบ L M2032 ระบบอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดและห้องนักบินที่ทันสมัย F5 Super Tigris ยังสามารถใช้อาวุธปล่อยนำวิถีเช่น PYTHONC และ Derby ได้ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องรุ่นนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในภารกิจป้องกันน่านฟ้าของไทย โดยประจำการที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีและยังคงรักษาความพร้อมรบได้ดีเยี่ยม F-16 Fighting Falcon พลังขับไล่ระดับโลกในมือไทย F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกกว่าเป็นหนึ่งในเครื่องรบที่มีสมรรถนะสูง และไทยได้ประจำการเครื่องบินรุ่นนี้มาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 2530 โดยประจำการอยู่ที่กองบิน 1 นครราชสีมาและกองบิน 4 ตาคลีปัจจุบันมีทั้งรุ่น A B และบางลำได้รับการปรับปรุงเป็นมาตรฐาน MLU Midlife Upgrade F-16 มีความสามารถในการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน รวมถึงสามารถใช้อาวุธนำวิถีหลากหลายแบบ เช่น AIM 120 AMRAAM AGM 65 Maverick และ JDAM จุดแข็งสำคัญคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ได้รับการปรับปรุงให้เทียบเท่ากับเครื่องรุ่นใหม่ๆ ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรบในทุกสภาวการณ์ ขีดขีดขีด บทสรุป ผสานพลังเพื่อป้องกันประเทศ เครื่องบิน JAS-39 Gripen F-5 Super Tigris และ F-16 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ทางทหารเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการบูรณาการเทคโนโลยีจากหลากหลายประเทศ และการพึ่งพาตนเองในการดูแลอธิปไตยของชาติอย่างมั่นคง การมีเครื่องบินที่หลากหลายแต่ประสานการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่ลึกซึ้งและรอบคอบของไทย ในโลกที่ความขัดแย้งสามารถปะทุขึ้นได้ตลอดเวลา ความพร้อมของกองทัพอากาศไทยคือหนึ่งในหลักประกันสำคัญที่จะรักษาความสงบและอธิปไตยของประเทศให้ยืนหยัดต่อไปในอนาคต